ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ กราบขอโอกาสท่านพระอาจารย์นันทยานีภิกษุณี และอาเยทุกรูปเจริญธรรมเพื่อนพรหมจรรย์และญาติโยมทั้งหลายค่ะ
สาธุ
ก็นั่งตามสบายได้เลยนะคะ ก็ข้าพเจ้าสิกขมนาอชิรยา เคยคุยกัน เคยพูดให้ฟังหรือยังคะ
เคยละ
เคยแล้วใช่ไหมคะ อ๋อ
เคยเจอกันครั้งหนึ่ง
เคยเจอกันครั้งหนึ่งแล้ว
ตอนนี้เล่าประสบการณ์ตรงเลย
อ๋อ เล่าประสบการณ์ตรงเลยนะคะ
ว่ามีอะไรในชีวิตและเอาการภาวนามาช่วยยังไง
อ๋อ ค่ะ ข้าพเจ้าก็เป็น ผู้หญิง ปกติธรรมดาในสมัยนี้เนาะ ที่ก็จะมีความเชื่ออะไรบางอย่างใช่ไหมคะ เพราะว่าเหมือนแบบ ฉันทำได้ ฉันเก่ง ฉันเป็นอย่างงู้น ฉันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ ตั้งแต่เด็กมาก็ว่าแล้วก็พอทำได้ ก็เก่งนะ ก็เรียนอะไรมา เออเอ็น มันก็ได้เนาะ แล้วมันก็เรียนไปเรื่อยๆ ตรีก็จบอักษรศาสตร์จุฬาเอกอังกฤษใช่ไหมคะ เกียรตินิยม ก็ไม่ค่อยเรียนอะไรมากมาย ก็ถูๆไถๆไปอยู่ได้เนาะ แล้วพอโท แล้วก็อะไรก็ได้ไปหมดเงี้ยค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่า ก็เก่งเหมือนกันนะ เงี้ยค่ะ ตอนนั้นน่ะนะคะ มันก็ฉลาดเหมือนกันเนาะ มันก็เอาตัวรอดได้ จะทำอะไรมันก็ทำได้ แล้วมันก็เลยกลายเป็นมีความรู้สึกว่า มีความมั่นใจตัวเองมาก มากๆไปเลย โดยที่ ไม่ต้องนึกถึงสมัยก่อนเนาะ ไม่ต้องไปนึกถึงอะไรใครก็ได้ ฉันเนี่ยแหละดูแลตัวเองได้ พึ่งพาตัวเองได้ ไม่ต้องอะไรใคร ก็จะไม่ค่อยอะไรกับใครมากมายนะคะ พ่อแม่ก็ถือว่าเป็นพ่อแม่ แต่ก็ ฉันพึ่งตัวเองได้อะ เพราะเขาเลี้ยงให้มาให้ดูแลตัวเองเนาะ ให้พึ่งตัวเอง จนทำงาน ทำแบบ ก็ต้องพอย้อนกลับไปก็ ทำเหมือนแบบคนโง่มากเลยอย่างเงี้ยค่ะ วันๆก็ทำแต่งาน เพราะมีความรู้สึกว่า กินข้าวก็ไม่จำเป็นเสียเวลา นอนก็ไม่จำเป็นเสียเวลา มีเวลา 24 ชั่วโมงเนี่ย มันต้องทำให้ได้ ก็ทำ ทำ ทำอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ทำมาหลายอาชีพเนาะ ตั้งแต่เป็น โจหลุยส์ การแสดงอย่างงี้ใช่ไหมคะ มาต้องเป็นครู เป็นแอร์ แล้วก็สุดท้ายมาก็คือไม่เอาอะไรละ เขียนหนังสือ เพราะว่ามีคนให้มาเขียน แล้วก็เขียน แล้วก็ขายดีอะไรเงี้ย ก็โทอีก 900 plus สอบอย่างไรได้คะแนน 900 plus อย่างเงี้ยนะคะ เกี่ยวกับโทอีก แล้วมันก็กลายเป็นว่า พอมันยิ่งทำอะไรแล้วมันประสบความสำเร็จ มันก็ดิ่งไปทางนั้นเลยอะค่ะ แล้วก็มีความเชื่ออะไรที่ ผิด แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างเหมือนว่าฉลาดแต่มันไม่ฉลาด ยกตัวอย่างเช่น การเบียดเบียนตัวเอง ก่อนหน้าเนี่ยที่จะมารู้เรื่องกับพุทธศาสนาใช่ไหมคะ ก็จะไม่รู้เรื่องการเบียดเบียนตัวเอง เราก็จะคิดว่า เฮ้ยทำอย่างเงี้ยมันถูก เวลางานมันมีน้อย ทำให้ได้มากที่สุดสิ อย่างเงี้ย ก็จะทำโดยที่ไม่ได้นึกถึงตัวเอง คิดแค่ว่าร่างกายก็มีไว้ใช้ ก็ใช้มันไป มันมีแรงอยู่ก็ทำมันไป มันทำได้ เฮ้ยมันพุชอีกนิดนึงมันได้ มันได้ ก็ทำ ทำ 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 ตื่นเช้ามา ก็คือเราก็จะไม่นอนเป็นเวลาอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าทำงานฟรีแลนซ์ใช่ไหมคะ ก็นอนเมื่อไหร่ก็ คือง่วงเมื่อไหร่ก็จะฟุบไปเลย แล้วพอตื่นขึ้นมาก็จะทำ เพราะว่าตอนช่วงกลางคืนจะเป็นช่วงที่สงบเงียบ ก็จะทำ ทำ ทำ ตื่นเช้ามาก็กาแฟ กาแฟ กาแฟอย่างเดียว ข้าวไม่ต้องกินเอาไว้ก่อน ถ้าความคิดมันมาแล้วอ่ะ มันจะต้องมา ถ้าเราหยุดตอนเนี้ยโง่มากเลยนะ เพราะมันต่อไม่ได้ เพราะเคยแล้ว ถ้าอะไรความคิดมาอารมณ์มาอย่างเงี้ยเนาะ ต้องรีบทำ เพราะว่าถ้าหมดช่วงนี้นะ มันจะไม่มาอีก ก็ทำ ทำ ทำจนมันไม่ไหวแล้ว แสบท้องก็ประมาณ 4-5 โมงก็ถึงกินข้าว 1 มื้อ ที่เหลือตอนนั้นนะก็คืออยู่ได้ด้วยน้ำตาล แล้วก็กาแฟอย่างเงี้ยค่ะ ทำอย่างเงี้ย 2 เดือน 3 เดือนจนกว่าหนังสือจะเสร็จ แล้วก็ค่อยพอหนังสือเสร็จปุ๊บก็มาใช้ชีวิตปกติทำงานปกติได้เงี้ยค่ะ แต่ก็จะสอนไง ปกติก็ 9 โมงถึง 3 ทุ่มสามารถสอนได้พัก 1 ชั่วโมงเงี้ยค่ะ คือสามารถทำได้ทุกอย่าง เท่าที่ร่างกายก็คือมีความรู้สึกว่าร่างกายมันใช้ได้ มันใช้ใช้ใช้ไป เบียดเบียนตัวเอง จนก็อย่างที่รู้ก็คือป่วยใช่ไหมคะ ป่วยด้วยรูมาตอยด์ เป็นโรครูมาตอยด์เนาะ ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของขาดสารอาหาร แล้วก็ผิดปกติเรื่องของภูมิคุ้มกันเนี่ยค่ะ จน พอได้มาฟังธรรม พอได้มารู้อะไรต่างๆนานา แล้วยิ่งได้มาบวชเนี่ยนะคะ ตั้งแต่1ปีที่ผ่านมา ทำให้ได้เข้าใจเลยว่าการใช้ชีวิตที่มันถูกต้องเนี่ย มันเป็นยังไง แล้วมันดีแค่ไหน โดยเฉพาะเรื่องของการภาวนา สมัยก่อน ก่อนบวชเนี่ย ก็จะมา เราก็จะคิดเนาะ โอ้ เข้าวัด7วันต่อปีนี่แบบ คนดีมากๆเลยอะ โห ดี รู้สึกว่า 7วันต่อปีเนี่ย สุดยอดละ ถือว่าเป็นคนดีของพ่อแม่ละ นี่เนาะ แล้วก็ถือว่าดีกับตัวเองด้วย แล้วก็จะมีความรู้สึกว่าเท่านี้พอ ปีหนึ่ง7วันพอ เท่านี้พอ อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็พอมาวัด เราก็ไม่เข้าใจ กับการที่ว่า ทำไมต้องเดิน ทำไมต้องนั่ง นั่งแล้วไงอะ พองหนอ แล้วยุบหนอ แล้วมันต้องยังไงต่อ ไม่เข้าใจ เราไม่เก็ตถึงจุดว่าทำเพื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเดิน แล้วก็นั่ง อ่ะ ให้เดิน ก็นั่ง ก็ทำ อ่ะ ก็ทำไป แต่เราไม่เข้าใจถึงจุดของมันจริงๆจนพอได้เจอมาละว่าโห ชีวิตมันทุกข์ ทุกข์ก็คือมันเป็นอยู่อย่างเดิมไม่ได้ เราอาจจะไปหลงในความเป็นหนุ่มสาว หนุ่มสาวมีพละกำลังได้ทุกอย่างทำได้ทุกอย่างนั่งเหยียด จะนั่งยังไงก็ได้ แต่พอมาป่วยจริงๆ โหนั่งยองๆไม่ได้การนั่งยองๆได้เวลาเพราะฉะนั้นพอตอนเนี้ยเวลาเห็นคนที่คุกเข่าลงไปกับพื้นได้เราจะมีความรู้สึกว่า โห เข่าเขาดีจังเลยเนาะ สุดยอด อารมณ์อย่างนั้นเนี่ยมันเคยทำได้แต่ก็มันก็เปลี่ยนไปละมันผ่านไปละคือจุดนี้ไม่สามารถทำได้แล้วไงคะ เราก็จะเห็นว่าการที่หลงใช้ชีวิตมัวเมาในความเป็นหนุ่มเป็นสาวในความไม่มีโรคเนี่ยมันน่ากลัวมากทำให้มันใช้ชีวิตผิดมันเบียดเบียนไปแต่ก็ผ่านไปแล้วไม่เป็นไรเนาะ แล้วก็ พอได้มา มีศีลอย่างแรกเลยนะคะที่เขาก็จะบอกกันว่า มีศีลเนี่ย ปกติจะให้ทานเราไม่มีศีลนะตอนก่อนบวชอะเพราะถือว่าไม่ได้ ข้อ5เนี่ยเราต้องเข้าสังคมเราต้องมีเพื่อน จะให้ไม่ให้เราดื่มเราทำไม่ได้มันเหมือนมันก็คือติดอะมันมานานแล้วด้วยอาชีพด้วยอะไรต่างๆที่ว่านอนไม่หลับก็ต้องใช้ ก็ต้องมีดื่มให้นอนหลับหรืออะไรเงี้ยค่ะจนมันก็คือติดอะไรเนาะ ก็ติดมา ก็เพราะฉะนั้นศีลไม่5ข้อนะอย่างน้อย4ข้ออ๋ออย่างเงี้ยแต่สมัยก่อนเนาะแต่ว่าทานเนี่ยเราทำได้ก็เลยอย่างที่พระอาจารย์บอกเข้าใจเลยว่าคนส่วนมากเนี่ยให้ทำทานเนี่ยมันทำได้แต่พอมาศีลปุ๊บมันก็จะน้อยลงละที่จะให้ครบทุกข้อได้ แล้วก็แต่พอมาบวชก็เริ่มมีศีล มีศีลละ แล้วก็จะมีช่วงที่แบบ เคร่งเกินไปศีลปัตตปามาสเนาะแล้วก็รู้มีศีลอย่างฉลาดละรู้ว่ามีศีลเพราะอะไรเพื่ออะไรมีศีลก็เพื่อให้เป็นบาทฐานของกุศลธรรมต่างๆจะทำอะไรต่างๆขอให้มีศีลเป็นบาทฐานมันจะเป็นเหมือนว่า ปลูกบ้านสร้างบ้านเนี่ยค่ะต้องมีรากฐานก่อนศีลเนี่ยจะเป็นรากฐานที่สำคัญให้กุศลธรรมต่างๆมันได้เกิดขึ้นได้แล้วศีลก็จะเป็นไปเพื่อสมาธิเพื่อการที่มีจิต ตั้งมั่นแน่วแน่ใช่ไหมคะ พอมีศีลเพื่ออะไรเพื่อให้ได้สมาธิสมาธิเพื่อมีจิต ตั้งมั่นแน่วแน่ก็เริ่มได้จากการที่มีศีลเนี่ยแหละ สมัยก่อนนั่งแทบเป็นแทบตายมาวัด7 วันต่อปีอย่างเงี้ยนั่งนั่งไม่เห็นจะเข้าใจเลยว่าสมาธิมันคืออะไรแต่พอ เปิดใจ รับละคราวนี้เปิดใจละเข้าใจละ ใน ว่ามันพระที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะมันจริงจริงๆพอเราเปิดใจรักษาศีล แล้วก็ได้มาเจอกับสมาธิ ว่า ความสุขในสมาธิที่เขาบอกอะว่ามันมากกว่าการความสุขในกามคุณทั้ง5รูปรสกลิ่นเสียงที่มันถูกใจเนี่ยมันจริง มันสุขมากจนมันก็อย่างที่พระอาจารย์ก็บอกคือติดสุขในสมาธิแต่พระอาจารย์ก็บอกว่าสุขในปัญญามันมีความสุขมากกว่านั้นอีกนะ ก็เลย ทำตามพระอาจารย์ก็เริ่มมีการฟังธรรมมากๆขึ้น พอมีสมาธิไม่ต้องไปติดเอาต่อไปเลยฟังธรรมให้มากพิจารณาธรรมให้มากแล้วก็มาปรับใช้ทำให้ได้รู้ว่า นี่แหละความสุขของการมีปัญญาเนี่ยมันยิ่งกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันยิ่งกว่าการไปเที่ยวรอบโลกยิ่งกว่าการไปกินของอร่อยยิ่งกว่าการไปดำน้ำสมัยก่อนก็จะติดดำน้ำ ยิ่งกว่าการมีศีลยิ่งกว่าการมีสมาธิคือความสุขของการที่ได้มีปัญญารู้เห็นตามความเป็นจริงว่ามันก็เป็นแค่กายกองทุกข์ มีแค่นี้เองจะไปยึดอะไรกับมันมากมายจะไปติดอะไรกับมันมากมาย ที่ว่าทำไมภาวนานี่มันคือสำคัญมาก ภาวนาคือการทำให้มีใช่ไหมคะ เวลาสมมุติเราอ่าน หลักธรรมอะไรอย่างเงี้ยอริยสัจสี่สมัยก่อนก็ มีทุกข์มีเหตุเกิดทุกข์มีการดับลงแห่งทุกข์มีทางให้ถึงความดับลงแห่งทุกข์สาธุค่ะแล้วก็จะรู้เท่านี้ จบก็คิดว่าเข้าใจก็คิดว่าฉลาดพอก็น่าจะเข้าใจ แต่พอ มันไม่ได้ทำให้มันมีเกิดที่ใจบ่อยๆอะค่ะไม่มีการภาวนาไม่มีปัญญาภาวนาเนาะไม่ทำให้มันเกิดขึ้นที่ใจบ่อยๆแค่รู้สักครั้งหนึ่งมันก็เป็นแค่สัญญาเป็นความจำแต่มันใช้จริงไม่ได้ พอมันเกิดทุกข์อะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยมันตามไม่ทัน มันไม่ขึ้นน่ะเขาเรียกว่า มันนึกไม่ถึงแล้วมันก็จะไปหลง โทสะเจ็บเนาะปวดเนาะโอ้ทำยังไงโอ้มันทุกข์ทุกข์ทุกข์แต่ทุกข์ว่าทำยังไงโอ้มันมีแต่ทุกข์เกิดทุกข์เกิดแต่ไม่เห็นทุกข์ดับอย่างเงี้ย ก็คือถ้ามันไม่มีการภาวนาหรือทำให้มันเกิดขึ้นที่ใจบ่อยๆแล้วเนี่ย มันเอาไปใช้จริงไม่ได้ ก็ อันนี้ก็คือทำให้ได้เห็นว่าหลักธรรมพุทธเจ้าเนี่ยประเสริฐจริงดีจริงดีสุดๆที่จะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยที่เป็นรูมาตอยด์ก็ยังเป็นอยู่แล้วก็พอยิ่งหนาวมันจะยิ่งปวดใช่ไหมคะมันจะปวดเข้ากระดูก แล้วมันก็มีอะไรมากมาย ในช่วงนี้ที่ถาโถมกันเข้ามา แล้วมันก็เลยทำให้เห็นว่าโอ้ ก่อนบวชก็ว่าทุกข์แล้วเนาะจะตายแต่ตอนก่อนบวชนี่ก็คือพอแล้วไม่เอาแล้วขอตายแล้วไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยค่ะ พอมาบวชโอ้หนักกว่าเดิมอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ปวดกว่าเดิมด้วย สุดยอด แต่มันก็ทำให้เห็นว่า เนี่ยแหละมันเป็นบททดสอบให้เราได้เห็นจริงๆว่าภาวนายังไม่ถึง เหมือนรู้โอ้รู้ทุกอย่างถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่นก็จะไม่ทุกข์ตัณหาเหตุเกิดทุกข์โอ้พูดได้หมดพอเกิดขึ้นจริงปุ๊บ ปัญญาไม่ขึ้นเลยไม่มา มันโห ไอ้ใหญ่ก็จะบอกว่าเห็นทุกข์ดับ มันไม่ดับมันไม่ดับมันเกิดมันไม่ดับมันไม่เห็นมันไม่ดับแล้วก็อ๋อพอมันนั่งดูที่หลังก็ถ้ามันมีโทสะมีความโกรธเนี่ยค่ะปัญญามันก็จะมืดตื้อปัญญาดับ มันไม่เห็นจริงๆแต่พอจิตมันสงบมันอยู่ในระดับที่มันก็คือสงบกลับมาสู่ภาวะปกติไม่มีโทสะครอบงำแล้ว มาละคราวนี้ทำให้เห็นว่าเนี่ยมันอนัตตาเนาะมันไม่ใช่บุคคลตัวตนของว่าฉันของฉันความคิดของฉันฉันจำได้มันไม่มีเลยมันก็แค่ขึ้นด้วยเหตุด้วยปัจจัย ดังนั้นก็ ชัดมากเลยค่ะตอนนี้ก็คือ ภาวนาทำให้มีที่ใจบ่อยๆตอนนี้ก็พยายามเหมือนกับว่าใส่ข้อมูลเข้าไป ใส่เข้าไปใส่เข้าไป ภาวนานึกพิจารณาใคร่ครวญตามไปก็คือคล้ายๆกับว่าเป็นการเอาทฤษฎีสิ่งที่เรียนรู้มาเนี่ย put into practice เนาะเอามาใช้จริง ดังนั้น การปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องอยู่วัดไม่จำเป็นต้องแบบ อ่ะฉันให้เวลา holiday วันหยุดยาวฉันขอเข้าวัดเพื่อปฏิบัติธรรมไม่จำเป็นการปฏิบัติธรรมทำได้ทุกขณะจิตทำงานก็ทำได้เข้าห้องน้ำก็ทำได้เดินอยู่ก็ทำได้การปฏิบัติธรรมมันไม่ใช่แค่ว่า ต้องนั่งนิ่งๆนั่ง ภาวนา มันดีในการที่เป็นการฝึกเรื่องเบื้องต้นใช่ไหมคะอย่างที่พระอาจารย์นำภาวนาเนี่ยคือดีมาก เป็นการฝึกแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าต้องมาเจอภิกษุณีต้องเจอพระต้องมาอยู่ในวัดถึงจะทำได้ไม่จำเป็นเมื่อได้มาเรียนจากที่วัดไปแล้วเนี่ยเอามาทำใช้ในชีวิตจริง ออกจากวัดก็มาเลย หายใจเข้าสมมุติว่า อย่างที่มี ศิษย์คมนารูปหนึ่งบอกก็คืออย่าปล่อยลมหายใจทิ้ง ให้มีสติหายใจเข้าหายใจออกเห็นตามความเป็นจริง ตอนนี้จิตไม่มีโทสะก็รู้จิตไม่มีโทสะโอ้ตอนนี้มันแวบมาละ ปวดมากปวดมากน้ำตาจะไหล อ๋อเนี่ยโทสะมันขาดสติ ขาดสติก็บอกมันขาดสตินะมันก็จะอึ๊บเข้ามาโอเคได้ละแล้วก็ตามดูตามดูมันไปเรื่อยๆนะคะได้ทุกที่ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือนั่งเฉยๆอยู่ด้วยกันไปปัจจุบันใช้ชีวิตในปัจจุบัน ด้วยสติในลมหายใจ เหมือนนั่งสมาธิก็ทำให้มันได้ เวลาเดินก็เหมือนเดินจงกรมเดินก็ด้วยสติ ขาซ้ายขาขวาแล้วก็มีภาวนาอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆนี่คือการที่ได้เอาภาวนาที่ เหมือนหลายๆคนคิดว่ามันต้องเข้ามาในวัดถึงจะได้แต่จริงๆไม่ใช่วันนี้ได้เรียนรู้อะไรแล้วก็เอามาใช้ชีวิตประจำวัน อย่างข้าพเจ้าก็ ให้ทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นการ ทำแบบฝึกหัดไปเรื่อยๆเนาะ ถือว่าเป็นคนที่โชคดีเพราะว่าทุกขเวทนาจัดมากใช่ไหมคะ ค่ะ อ๋อค่ะทุกขเวทนามันก็เยอะเนาะมันก็จะแบบโอ้โห บางวันข้อเท้า ท้องหลังคลื่นไส้โอ้มาหมดเลยแล้วก็จะโอ้ดูตรงไหนกันก็ดูที่ใจดูที่ใจอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้ว่ามันเป็นการฝึก แล้วก็จะคล้ายๆกับว่า มันต้องมีความรู้ที่ถูกต้องก่อน มันไม่ใช่ว่า ปุ๊บมาฝึกสติให้นิ่งมีสมาธิเราจะไปปัญญาเลยไม่ใช่มันก็ต้องมีศีลเป็นเปิดบาทฐานแล้วก็ต้องมีการฟังธรรมมีความรู้ที่ถูกต้องเป็นธรรมของพระพุทธเจ้าที่ได้ตรัสมาไว้ เนาะ มีการฟังธรรมมีการไปหาผู้รู้ฟังธรรมแล้วก็มาใคร่ครวญ ในธรรมะที่ได้ฟังมาเทียบเคียงกับความเป็นจริงจริงไหมนะ จริงไหมที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนี้มันจริงไหมเพราะอะไรเหตุเพราะอะไรผลเพราะอะไรมีตัวอย่างไหมคิดวิเคราะห์เนี่ยแหละค่ะแล้วก็นำมาใช้เรื่อยๆนี่แหละก็จะเป็นการภาวนาในชีวิตประจำวันที่มันใช้ได้จริง เพราะว่าถึงแม้ว่าบวชมา สมมตินี่ก็บวชมาเนาะสักประมาณ ปีหนึ่งปีนิดๆแต่ว่า มันได้ฟังธรรมเยอะ แต่ว่า มันขาดภาวนาอย่างที่บอกมันไม่ได้เอามาใช้ในชีวิตจริงประจำวันจริงๆทุกขณะจิตจริงๆทำให้ มันก็ยังมีเผลอทุกข์ไปบ้างทุกข์ฟรีไปบ้างหลายก็เข้าหลายรอบร้องไห้แตะให้แตนไปหลายรอบ แต่ก็กำลังพัฒนาภาวนาต่อไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะนี่ก็คือการที่ได้นำทฤษฎี แล้วก็ put into practice นำมาใช้ให้มันได้จริงๆพระธรรมของพระพุทธเจ้านี่คือเป็นความจริงที่สุด จริงที่สุดที่ทำให้พ้นทุกข์ได้ ซึ่งไม่น่าเชื่อ แม้ว่าจะทุกข์กายมากกว่าตอนก่อนบวชเนี่ยเนาะ แต่ว่าใจเนี่ย มันสบาย ซึ่งมันแบบ มันประหลาดแต่มันมาแวบๆนะคะ มันจะมาแวบๆที่พระอาจารย์ก็จะเคยบอกว่า กุศลกับอกุศลมันก็จะเหมือนเปิดไฟกับปิดไฟมันเป็นคู่ตรงข้ามกันน่ะมันไม่สามารถจะแบบ เนาะถ้ามันไฟสว่างก็คือมันติดถ้ามันดับก็คือมันดับใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการที่มันจะ ทุกอย่างมันด้วยเหตุด้วยปัจจัย การที่จะมีปัญญาก็คือความสว่างปัญญามันจะสว่าง แล้วพอมันไม่มีปัญญาก็คือจะมืดแต่ทำยังไงให้มันมีไฟไม่ใช่อยู่ดีปุ๊บอยากได้ไฟปุ๊บขึ้นมาเลยไม่ใช่มันก็ต้องมีหลายเหตุหลายปัจจัย สร้างบ้านก่อสร้างบ้าน ถ่ายรูป เอาไปยื่นทะเบียนใช่ไหมคะขอเลขที่ทะเบียนบ้าน หลังจากนั้นก็จะต้องมีการอะไรนะมีไฟมีปลั๊กไฟมีสายไฟมีทุกอย่างมีคนมาช่วยกัน ตอนนี้ข้าพเจ้าก็เหมือนอยู่ในสังฆะ ที่มีคนมาช่วยกันมีพระอาจารย์ให้ความรู้มีหลายคนมาอยู่ด้วยกันสอนเรื่องการมีศีลมีสมาธิแล้วก็สอนไปก็ช่วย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 กันต่อไฟ บางทีพอเหตุปัจจัยมันพร้อมไฟมันก็สว่างมีปัญญามาแต่บางที หลอดไฟ ขาดหรือว่าโอ้เขาไม่ส่งไฟมาหรืออะไรต่างๆนะไฟมันก็ดับมันก็เป็นแค่นั้นเอง เหตุปัจจัยมันพร้อมปัญญามันก็มาเหตุปัจจัยมันไม่พร้อมปัญญามันก็หายไฟมันก็ดับดังนั้นก็ต้องพยายามสร้างเหตุสร้างปัจจัยให้มันพร้อม มีการมีศีลมีสมาธิมีการภาวนาทำให้มากทำให้มากอย่างวันนี้ที่พระอาจารย์ให้ก็มีตั้งหลายภาวนาแล้วแต่จริตของแต่ละคนเงี้ยเนาะถ้าจะเมตตาภาวนาก็ได้อะไรก็ได้แล้วอย่างที่ข้อ5ข้อสุดท้ายเนี่ยค่ะควรปฏิบัติธรรมเมื่อใด นี่คือดีมากๆเดี๋ยวบางทีเวลามันก็จะมีเนาะ ความอยาก มันก็จะแวบขึ้นมาทั้งที่รู้ว่าตัณหาเป็นเหตุเกิดทุกข์แต่มันก็โอ้ ทำตามบทหมดเลยนะเนี่ย อาทิตตอะไรนะอาทิตตปริยยสูตรธรรมจักกะอะไรเงี้ยค่ะ ทำหมดเลยอ่ะ ไม่เห็นหลุดเหมือนในนี้เลยอ่ะ เห็นแล้วทุกโทษมันทุกข์มันไงทุกข์ก็ไม่เที่ยงไม่เที่ยงแล้วอยากจะเป็นเห็นเป็นอัตตาบุคคลตัวตนเราเขาเหรอมันก็ไม่เป็นอัตตา แล้วยังไงแล้วมันก็คลายความติดใจโอ้ไม่ติดใจแล้วไม่อยากได้แล้วกายนี้มันไม่เอาแล้ว ตามทำมา มันไม่เห็นหลุดเลยอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแบบ มันไม่เห็นหลุดเลยอ๋อก็เลยเข้าใจแล้วว่า แล้วมันก็จะไปคิดเนาะทำไมมันไม่หลุดมันไปขาดตรงไหนมันไปติดตรงไหนแล้วมันก็ขึ้นมาว่านี่ไงสังขารขันธ์ก็คิดอยู่อย่างนี้ มันก็คิดวนอยู่อย่างเนี้ยมันก็ไม่ไปไหนสักที แล้วมันก็เห็นว่า มันก็ดับเนาะก็ทุกอย่างสิ่งที่เกิดขึ้นยังกินจิสมุทัยธรรมังใช่ไหมคะสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นร่วมกันเป็นธรรมดาสัพพันตัง นิโรธธรรมมันติสิ่งทั้งปวงก็ล้วนดับไปเป็นธรรมดามันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับลง ก็แค่นั้นก็ได้รู้ว่าเนี่ย มันยังภาวนามาไม่พอปัญญาภาวนามันยังไม่พอมันก็ต้องสั่งสมไป เหมือนน้ำค่อยๆหยดไปทีละวันทีละวันทำไปเรื่อยๆทำไปทำไปวันหนึ่งมันก็เต็มในที่สุด แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการที่ว่า มีศีลมาละมีสมาธิมาละมีปัญญาแล้วก็ต้องทุกอย่างเนี่ยก็คือภาวนาศีลภาวนาสมาธิภาวนาปัญญาภาวนาทำให้มีที่ใจบ่อยๆทำให้มันบ่อยๆแล้วก็ put into practice adapt apply เอามาใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้ปฏิบัติธรรมณปัจจุบันทุกที่ทุกเวลาได้หมดเลยก็ขอฝากไว้ด้วยค่ะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็เจริญในทางโลกทางธรรมค่ะสาธุ